อาการเสียงดังติ๊ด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 เวลาเปิดค้างเนี่ยครับ หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับ ก็สรุปว่าผมได้ทำการเปลี่ยน เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ใต้นี้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็ อ๋อ อ๋อมีมีซ็อกเก็ตนะครับที่ จะต้องเสียบเนี่ย ตรงไหน อ่าเนี่ยครับผมม้วนม้วนไว้แถวนี้ นะครับ ก็ ช่างศูนย์เขาก็ปล่อยลอยๆไว้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นอะไหล่ไม่มี ตอนนี้ก็สั่งมาเปลี่ยนเอง ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้อง สามารถถอด เอ่อพวก part บางส่วนได้นะครับ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยผมพยายามถอด แผ่นบันไดรองเหยียบนะฮะ ปรากฏว่าถอดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติด ส่วนนี้ นะครับ ยกไงมันก็งัดงัดงัดกันอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เลย มีเพื่อนสมาชิกก็แนะนำนะครับ เออเห็นเห็นเขาถอด part ตรงด้านหลังนี้ออกนะครับ ซึ่งผมก็เคยถอดแล้วก็ล้างแอร์แล้วก็เคยติดกรองแอร์ข้างหลังไปนะครับ พอถอดไปแล้วเออมันก็เลยมีพื้นที่ที่สามารถยก แผ่นรองพื้นนี้ได้นะครับ สรุปก็คือ ต้องถอดชิ้นนี้ออกนะครับ ถึงจะถอดชิ้นนี้ได้ นะครับ อันนี้วิธีการของผมนะฮะ ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเขาอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่าผมก็ได้ โอเคครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ด้วยงบประมาณหลักร้อยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะต้องแกะแผ่นพลาสติกข้างหลังนะครับ โดยถอดจากเสา C แล้วก็เสาหลังสุดนะครับ เราถึงจะถอดตัวแผ่น รองเหยียบตัวนี้ออกได้นะครับ ก็ตอนแรกผมก็พยายามทำอยู่นานนะครับ คือยังไงก็ต้องถอดแผ่นข้างหลัง เสร็จแล้วเราก็จะเจอ น็อตเบอร์สิบนะครับ ตรงนี้สองตัวนะครับ เป็นตัวที่ไว้ล็อก เซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งซ่อนอยู่ ในช่องนะครับข้างล่างนะครับ ถอดออกมาปุ๊บ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีหัวน็อตสองหัวอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นสีเขียว เป็นตัว made in Korea นะครับ แต่ตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็น made in เวียดนามนะครับ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะมีความชื้นนะครับ มันน่ามันน่าจะเสียนะครับ นี่เป็นตัวซ็อกเก็ต นะครับ ที่ทางโรงงานเขาปล่อยลอยๆไว้ เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรนะตอนนั้น นะครับ อพอถอดออกมาปุ๊บ เราก็ ทำการถอดน็อต นะครับ ที่ยึดตัวเซ็นเซอร์สีเขียว ไว้นะครับ เราก็ลองดูนะ ดูรหัสให้ดีนะครับ พี เอส เอ็น หนึ่งเจ็ด แปด ดี เอ็น ต้องสั่งให้ถูกนะครับ แล้วเราก็ย้าย ซ็อกเก็ตนะครับของเก่ามาใส่กับของใหม่นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือการประกอบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าจบงานครับ